คือหลาย ๆ คนสอบถามกันเข้ามานะครับว่าโปรย้ายค่ายของ Grab เนี่ยคืออะไรแล้วได้อะไรบ้างนะครับแล้วใครที่ย้ายได้บ้างเดี๋ยววันนี้ผมมาอธิบายให้ฟัง บอกเลยนะครับว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่ ๆ ที่ขับอยู่กรุงเทพมหานครนะครับไม่ว่าจะเป็นทางมอเตอร์ไซค์ทางรถยนต์สำหรับพี่ ๆ ที่ขับ Bolt อยู่นะครับแล้วอยากย้ายมาขับ Grab เนี่ยมันต่างจากสมัครเองยังไงนะครับกับโปรย้ายค่ายสำหรับพี่ ๆ ที่สมัครเองนะครับไม่ได้ใส่โปรย้ายค่ายเนี่ยพี่ ๆ ก็จะได้เป็น ID ปกตินะครับเหมือนเริ่มต้นใหม่แต่สำหรับคนที่ลงทะเบียนกับโปรย้ายค่ายนะครับสิ่งที่จะได้แน่ ๆ เลยเนี่ยคือได้ค่ารอบเพิ่มนะครับมอเตอร์ไซค์ได้ 45 บาทสำหรับพี่ๆที่ขับรถยนต์นะครับจะได้ค่ารอบเพิ่มอีก 60 บาท ตัวอย่างเช่นนะครับถ้าค่ารอบ 100นะครับก็ต้องบวกไปเลยอีก 45 บาทก็จะเป็น 145 และสิ่งที่จะได้อีกต่อหนึ่งนะครับเมื่อพี่ๆใส่โปรย้ายค่ายเนี่ยคือจะมีการเทียบระดับจากค่ายเดิมให้ ตัวอย่างเช่นนะครับถ้าพี่ๆอยู่ rank Platinum ของ Bolt เนี่ยเมื่อย้ายมา Grab เนี่ยพี่ๆก็จะได้เป็น ID เทพ Grab ไปเลย เมื่อระดับเรายิ่งสูงนะครับ incentive เราก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะครับตัวเนี้ยจะช่วยทำให้เราเก็บ incentive ได้ง่ายขึ้น เมื่อระดับ ID เราสูงนะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆ เราก็จะได้เหมือนคนขับที่เป็นระดับสูงๆเหมือนกันเลย เช่นอะไรบ้างนะครับก็จะมีสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับสินเชื่อนะครับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับการผ่อนชำระสินค้าโปรย้ายค่ายตัวนี้นะครับมันมีมาไม่เยอะนะครับมีเฉพาะเดือนกันยาเท่านั้นแล้วรับจำนวนจำกัดด้วยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ขับ Bolt อยู่นะครับอยากสมัคร Grab เพิ่มเนี่ยสมัครได้เลยนะครับสนใจก็ add ตัวนี้ไปได้เลยนะครับสำหรับใครต้องการใช้สิทธิ์โปรย้ายค่ายนะครับอย่าลืมแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับว่าต้องการใช้สิทธิ์